อ่ะพี่มิวช่วงนี้ความแซ่บมันเกินร้อยเหรอคะยังไงคะ
เกินร้อยอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนเหรอ
อากาศร้อน
ครับ
อืม
ช่องวันเขาเลี้ยงดี
ใช่ไหมคะ
เออเหรอ
จริง
แต่ที่ผ่านมานี่กรุงเทพหนาวนะครับพี่มิวร้อนตลอดเวลาเหรอคะ
<laughs>
ร้อนร้อนวันนี้ร้อนแล้ววันนี้ร้อน
เออยังไงครับมันฮอตเหรอคะช่วงนี้
เออ
มันฮอตเหรอครับออกกำลังกายไงออกกำลังกาย
ความฮอต อืม
พักนี้ทำไมแบบโอ้ยเป็นหนุ่มแบบ นักโชว์อะไรอย่างเงี้ยคะ
เหมือนช่วงนี้เราฟิตหนัก
ก็เตรียมครับผมเตรียมสำหรับช่องวันอย่างเรื่องรักร้ายเนี่ย
อ่าใช่
ก็จะมีซีนที่ถอดเสื้อบ้างอะไรบ้าง
จริงปะ
จริง ๆ
เยอะไหม
ก็เลยต้องฟิต พูดไม่ได้พูดไม่ได้
<laughs>
แต่ช่วงนี้เรามาเป็นสายถอดถี่มากเลยนะครับ
โทษที
ทีเหรอ ก็ไม่ทีนะนานๆที
พี่มิวได้
ที่
จริงเหรอทีเหรอ
เช็คไอ
ที่ค่ะ
อินสตาแกรมตัวเองบ้างไหม
เอาเราผม
<laughs> เออ
<laughs> เอาเราเขาเรียกว่า โอเคถี่ก็ถี่
เออเป็นไงไปช่วงขายของแล้วครับอย่างเงี้ยครับ
เออ
<laughs> ก็เรารู้สึกว่าเหมือนเราแบบออกกำลังกายแบบเต็มที่ก็รู้สึกว่าอยากเขาเรียกว่าภูมิใจในร่างกายตัวเองอะไร
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้พอใจแล้วยังคะหรือว่าต้องปั๊มตรงไหนเพิ่มอีก
อืม
ต้องปั๊มเพิ่มอีก ใช่ยังน้อยไปอยู่
อืม
ยังไม่ค่อยชัดไงเป็นคนชอบกินแล้วบางทีกินเกินที่เล่น
คือเก็บกดมานานเหรอครับแล้วแบบถึงช่วงเวลาปล่อยก็คือปล่อยเลยอย่างเงี้ย
ก็เหมือนช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่า ไม่ค่อยเรียกว่าอะไรเรื่องการออกกำลังกายครับยังไม่เต็มที่มากเท่าไหร่พอช่วงที่ผ่านมาเริ่มจับทริคได้แล้วว่าต้องเล่นอะไรยังไงก็รู้สึกว่าดีขึ้น
มันก็ต้องปั๊มไปเรื่อยๆถูกไหมพี่มิว กล้ามเราจะหายไปไม่ได้ถูกปะ
ใช่เรารู้สึกว่าเอ้ยพอมันเริ่มลดลงแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องแบบต้องออกกำลังกาย
สังเกตยังไงว่าเวลามันลดลง
ก็นมเล็กลง
ฮะ
อะไรนะ
เหมือนนมมันเล็ก
นมเล็ก
นมมันเล็กลง
ลง
เลยเหรอ
ก็วิดพื้นไง
อ่าคือมันจะต้องฟูอย่างเดียวเท่านั้น
ก็ให้แบบใส่เขาเรียกว่าแต่งตัวแล้วโอเคครับผม
อ่า
มันมั่นใจขึ้นไหมครับพอแบบหุ่นเราเอง
มั่นใจขึ้น
ต้องโละเสื้อผ้าในตู้
มั่นใจขึ้น ก็ยังใส่ได้อยู่เพราะว่าเป็นคนชอบใส่
บ่อยไหมฮะ
oversize ไงก็สบาย
เออ ไม่ต้องโละก็ได้มาเพราะไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ค่อยได้ใส่
เออ
<laughs> ใส่สิ
เออ
<laughs>
เออแต่ช่วงนี้พี่มิวทำงาน
เออ
ก็เยอะพอสมควรไหนจะแบบเตรียมอะไรอะไรโปรเจกต์
คือ ช่วง ใช่ครับตอนนี้แบบส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องถ่ายละครเพราะถ่ายสองเรื่องพร้อมกัน แล้วก็ไหนจะเป็นโปรเจกต์มีวันเกิดด้วยเดี๋ยวก็จัดที่วันที่11นี้แล้วครับผมแล้วก็จะมีพวก fan meet ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปต่างประเทศอีกด้วย
อ่าเตรียม fan meet ตัวเอง
ใช่แต่ fan meet ตัวเองก็ใช่11นี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายเหมือนกันครับ
วันที่11นี้ด้วย ค่ะงานใหญ่ไหมคะ
ก็ใหญ่อยู่เหมือนประมาณว่าช่วงที่ผ่านมาตัวงานต่างๆเนี่ยจัดเป็น live streaming หมดเลยครับผมมันก็วิธีการต่างกันพอมันเป็นการแบบการโชว์สดๆแล้วอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกแบบต้อง interact กับแฟนๆยังไงทำยังไงให้แฟนๆสนุกในงานอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ารอบนี้ก็จะได้เจอแฟน
ใช่
กันแบบ
ก็เต็มที่เลยเต็มที่เลย
สบตากันเลย
เตรียมตัวถึงไหนแล้วครับพี่มิวครับ
ก็ซ้อมครับผมกำลังซ้อมโชว์ต่างๆอยู่ครับผมก็ต้องมีไปซ้อมกับพี่แดนเซอร์อะไรพวกนี้ด้วยครับ
มีโชว์อะไรบอกแฟนๆได้ไหมคะ
ก็เพลงจะเป็นเพลงในวัยเราๆ
ในวัยเรา
<laughs> คือธีมมัน Y2K ไง
อ่า
ก็จะมีแบบเพลง 90 เยอะหน่อยครับ
costume ไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเต็มที่แน่นอน
เออ